สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขตารางดำหรือหวยอาจารย์ธีรเดช งวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่น สอง สาม เก้า ห้า แปด หนึ่ง นำเลขเด่น มาจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า ห้า แปด ห้า เก้า แปด เก้า นำเลขเด่นของเลขตารางดำมาเทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสามตัว แปด สาม หนึ่ง ชุดสองตัว หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า สอง สาม ห้า เทียบชนกับเลขแปดทิศชนกับชุดสองตัว สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า แปด สาม เก้า ห้า เก้า เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ห้า สาม ห้า เก้า ห้า สอง แปด สาม แปด เก้า แปด เทียบชนกับแม่ธรรมเนียน ชนกับชุดสองตัว สอง เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ